สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 6,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda City เครื่องยนต์ 1,500 VTEC เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ คันนี้ภายในก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นิ่มมาก ๆ เลยนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วย ขอฐานเงินเดือนนะคะ รายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ ที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถขับง่ายนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ อะไหล่ก็หาง่ายนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์กับแอมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยค่ะ 1.5 VTEC เกียร์ออโต้ค่ะคันนี้ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกต่างหากนะคะ มีกันสาดติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ สภาพดีมากเลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ Honda City เครื่องยนต์ 1,500 VTEC เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ